มาเข้าครัวเบิ่งหมกปลานิลนะคะ น้ำปลาร้านัวๆสมุนไพรหอมๆว่าเขาเฮ็ดกันจั่งใดนะคะ หมกปลานิลนัวๆเข้าครัวไปเบิ่งกันเลยค่ะ
Just had the best meal of my life. Can't wait to come back. I'm gonna write the soundtrack. Just had the best meal of my life.
เบิ่งวัตถุดิบส่วนผสมกันเลยจ้าว่า Pom ใส่หยังแหน่ในการหมกหม้อปลานิลสมุนไพรหอมๆน้ำปลาร้านัวๆค่ะ อันดับแรกนะคะ Pom ใส่แป้งนัวนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาร้านัวๆน้ำปลาร้า Pom พาปรุงนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ และ Pom ก็ใส่นะคะ ตัวนี้ปลานิล Pom ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ประมาณ1ตัวค่ะ ส่วนด้านเป็นผักนะคะ Pom ใส่ต้นหอมซอยนะคะ ตัวนี้3ต้นค่ะ ผักชีลาวนะคะ ประมาณ5ต้นค่ะ ส่วนในด้านเครื่องแกงนะคะ Pom ใส่พริกจินดาแห้งพริกจินดาสดนะคะ กระเทียมนะคะ หอมแดงค่ะ ข่าซอยนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ส่วนด้านของตะไคร้นะคะ ก่อนเฮาสินำมาตำ Pom สินำมาหั่นแบบนี้ก่อนนะจ๊ะ ใบมะกรูดก็คือกันค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ มันจั่งสิตำได้ง่ายค่ะ เฮามาเริ่มตำพริกแกงกันเลยจ้า เริ่มด้วยการตำพริกนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมต่างๆ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราหั่นเอาไว้นะคะ โขลกร่วมกันนะคะ ให้ละเอียดเลยค่ะ
It takes you on a journey when you're eating a delicious meal. It brings people together. Five stars with a golden seal. Just had the best meal of my life. Can't wait to come back.
ตำให้ละเอียดเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้เครื่องแกงแล้วค่ะ เข้มข้นหอมสมุนไพรค่ะ เฮามาสู่ขั้นตอนการปรุงเลยจ้า นำกะละมังใหญ่ๆมาใส่ปลาไว้แบบนี้นะคะ มันจั่งคนได้ง่ายๆค่ะ เติมด้วยนะคะพริกแกงที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ ลงไปก่อนเลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ เติมน้ำปลาร้า Pom พาปรุงลงไปได้จ้า ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งนัวค่ะครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่แค่2อย่างก็พอก็แซ่บแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเฮานัวอยู่แล้วจ้า คนทุกอย่างนะคะให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หยอดน้ำประมาณครึ่งถ้วยนะคะ หรือถึง1ถ้วยเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่ากันปลาเฮาสิแห้งติดหม้อนะจ๊ะ คนให้เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็น้ำเฮาเข้ากันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า หลังจากที่เฮาคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วเฮาก็เติมผักลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันอีกทีค่ะ หลังจากที่เฮาคนเข้ากันเรียบร้อยนะคะเฮาหากระทะนะคะ หรือว่าหม้อก็ได้ค่ะ ตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็หาฝางุ้มหม้อนะคะตั้งไฟปาน
เฮามาเช็คเบิ่งหมกปลาเลยค่ะ ว่าได้ที่ไป โอ้โหหอมมากๆเลยจ้ะพี่ๆจ๋ากลิ่นปลาร้านี่ออกมาเตะดังเลยค่ะ Pom ก็สิมาใส่ใบมะกรูดแบบนี้ก่อนนะคะ เพิ่มความหอมเข้าไปอีกค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณ 5 นาทีจ้า โอเค สุกแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ปลานิลหมกหม้อน้ำปลาร้านัวๆค่ะ
คลิปนี้ Pom ต้องลาไปแล้วนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆค่ะ Pom ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube Pom พาปรุงนะคะ แล้วก็เพจนะคะ ครัวอุ่นไอรักเพจค่ะ มื้อนี้ Pom ต้องลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ